นี่เอากะทิได้อยู่
ยังพันเต
<laughs> อันนี้ไปเลย เอาจานนั้นไว้ เอาถ้วยนั้นไว้
อืม
เดี๋ยวเมื่อเข้าเนี่ยก็ได้ตัว เอาไว้ที่หลัง กับปีพอดี
อันนี้
อย่างพันเต
คือก็
ขนมเปี๊ยะก็ไม่เห็นกินสักอย่าง
อืม คนบ่มัก
บอก
บอกว่าเพิ่นบ่
อืม
มัก
อืม
นี่ ขอจานนั่นหน่อย
อืม อืมนี่ก็กินให้กัน
อย่างพันเต อย่างพันเต มีส้ม
อืม อย่างเดียวก็คืออย่างเดียว กลายเป็นหมดใช่ไหม พี่ก็ไปเลย
เดี๋ยวเจอมันยังไง
ไปออดทีหลัง พี่ออดทีหลัง รุมนะ
อย่างพันเต
ให้การฝากถุงมือปะถุงมือถุงมือ
นี่ก็มา ถึงงานของพวกเราแล้วเด้อ งานวันที่ 11 12 ภาคค่ำนี้ วันนี้ก็ครูบาอาจารย์ ก็คงจะหลั่งไหลเข้ามาพักด้วย แล้วคณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ก็คงจะหลั่งไหลทยอยกันเข้ามา เพราะฉะนั้นภาคค่ำคืนนี้ เวลาทุ่มหนึ่ง เราก็จะมีการลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดค่ำเจริญพุทธมนต์ ฟังข้ออรรถข้อธรรมปฏิบัติธรรมบูชาคุณองค์หลวงตากัน จนเวลาพอประมาณเราจึงได้เลิกกัน ส่วนในวันพรุ่งนี้ภาคเช้า เราก็จะได้บิณฑบาต บิณฑบาตพรุ่งนี้จะไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาญาติโยมไทยบ้าน ทั้งหลายก็พากันมาใส่บาตร หน้าวัดตั้งแต่นู่นแหละสระน้ำตั้งแต่ป้อมตำรวจเข้ามา ถ้ามันแน่นเราก็วางยืนกันเป็นสองแถว ถ้ามันไม่แน่นเราก็ยืนแถวเดียว แล้วหลังจากบิณฑบาตเข้ามาแล้ว เราก็มีการ ทักขิณานุปทาน มาติกาบังสกุล บูชาคุณองค์หลวงตากันต่อไป เชิญถวายภัตตาหาร พระครูบาอาจารย์สมาทาครูบาอาจารย์อนุโมทนาให้พร ก็เป็นอันว่าจบสิ้นงานของพวกเรา เพื่อในงานของเราแต่ละครั้งแต่ละคราวก็ ทั้งครูบาอาจารย์ แต่พระเจ้าพระสงฆ์ ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาคณะศิษยานุศิษย์ ก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาในวัด มาร่วมงานกันเยอะเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่คณะสัตยาญาติโยมเราจะได้มีโอกาส ให้ทานในการทำบุญกับครูบาอาจารย์ กับพระเจ้าพระสงฆ์ทางวัดก็จะได้จัด ปัจจัยเครื่องทายทานต่างๆทั้งหลายถวายครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานของเรา ปัจจัยทายทาน ต่างๆทั้งหลายก็ได้มาจากคณะศิษยานุศิษย์นี่แหละได้ร่วมกันบริจาคเข้ามา เป็นกองกลางเป็นกองทุนให้แก่ทางวัดทางวัดเราก็จัดแจกจ่ายถวายออกไปตามปู่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์กันต่อไป นี่ก็เป็นงานบูชาคุณขององค์หลวงตาเพราะนั้นการที่พวกเราได้มาร่วมงานกันก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงตาอย่างแท้จริงแล้วก็คณะสัตยาญาติโยมที่มีกำลังที่สามารถออกโรงทานได้ก็พากันมาช่วยกันออกโรงทานเพื่อจะได้เลี้ยง คณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้มาร่วมงานของเราพอทุกคนที่เข้ามาร่วมงานก็ล้วนแต่เอาปากเอาท้อง มาด้วยกันทั้งนั้นแต่วัดเรานั้นอยู่ไกลอยู่ห่างไกลจากตลาดร้านค้าอาหารร้านอาหารอะไรต่ออะไรต่างๆพอประมาณ เพราะฉะนั้นการที่จะไปเข้าไปในตลาดไปกินอาหารในตลาดไปกินอาหารในร้านอาหารต่างๆทั้งหลายก็ได้รับก็คงจะไม่ได้รับความสะดวกเพราะมันไกลเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยโรงทานจากคณะศิษยานุศิษย์นี่แหละมาด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันกระจายไป สู่คณะศรัทธาญาติโยมสู่คณะศิษยานุศิษย์ให้ได้มาร่วมงานกับพวกเราอันนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจซึ่งองค์หลวงตาท่านได้ประพฤติปฏิบัติได้ทำเป็นแบบอย่างให้แก่คณะศิษยานุศิษย์มาอย่างยาวนานเราจึงจะเห็นได้ว่าองค์หลวงตานั้นจิตใจท่านเปรียบประดุจเหมือนแม่น้ำมหาสมุทรหลั่งไหลไป สู่ผู้คนทั่วไป อย่างไม่เลือกชนชั้นวรรณะผู้ใดที่มีความจำเป็นมีความขาดเขินขาดแคลนส่วนใด องค์หลวงตาท่านได้ทราบเข้าท่านก็ไปอุดในส่วนขาดเขิน ส่วน อะไรที่พอจะกระจายออกไปพอจะเมตตาสงเคราะห์ออกไปท่านก็เมตตาท่านก็สงเคราะห์ออกไปอุดไปอุดไปอย่างนั้น อย่าง มาได้เห็นชัดเจนในหมู่คณะศิษยานุศิษย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์หลวงตาได้กระทำไว้นั่นแหละแต่ท่านก็ทำไว้เป็นแบบอย่างให้แก่คณะศิษยานุศิษย์เพื่อจะให้ศิษย์ทั้งหลายเดินตามปฏิปทาทั้งหลายของท่านที่ท่านได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาเพราะว่าสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมานั้น ก็เป็นไปเพื่อความสุขของผู้กระทำทั้งนั้นแล้วผู้ที่ได้รับทานก็ยังได้รับความเบิกบานได้รับความสุขจากการให้ทานของพวกเราเพราะฉะนั้นองค์หลวงตาที่จะมีความเมตตาในการให้ทานมาอย่างยาวนานมาอย่างมากมายไม่ว่าทานเป็นส่วนรวมใช่ว่าทานตามโรงพยาบาลตามโรงเรียนหรือตามหมู่ชนต่างๆจนกระทั่งทานเป็นส่วนตัวต่อคณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่ขาดเขินขาดแคลนจำเป็นมาท่านก็ได้เมตตาแบ่งปันกันไป แต่จนกระทั่งถึงมาถึงโครงการช่วยชาติซึ่งหนุน หลักฐานหลักทรัพย์ของประเทศชาติท่านก็ยังได้เมตตา เมตตาจับพระป่า ทองคำช่วยชาติจนกระทั่งเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงดังที่พวกเรา ได้สัมผัสได้เห็นด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายที่องค์หลวงตาท่านได้กระทำไว้นั้นล้วนแต่ทำไว้เพื่อเป็นแบบอย่าง ให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งนั้นท่านไม่ได้ทำแบบลอยๆแบบทิ้งๆขว้างๆแต่ท่านทำเพื่อเป็นหลักเกณฑ์เพื่อเป็นพยานหรือเป็นแบบอย่างให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ที่จะเดินตามรอยขององค์หลวงตาเพราะสิ่งที่องค์หลวงตาท่านได้ทำไว้นั้นท่านมั่นใจว่าทำอย่างนั้นแหละเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขให้แก่ตนเองและต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นพอถึงวันสำคัญอย่างนี้พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มาแสดงออกแต่ ในการรำลึกถึงองค์หลวงตาได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงตาด้วยการดำเนินหรือปฏิบัติตามปฏิปทาขององค์หลวงตาที่ทำไว้เป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราเราก็จะเดินตามรอยขององค์หลวงตาเพราะการเดินตามรอยขององค์หลวงตานั้นย่อมนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญด้วยได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอาน่ารับพรน่ารับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโก ภาวะอภิวาทนาเส ริสานิ โวยตายปัจจายโน ใจ ตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสา โดคาโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวานอเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุเสสโต ชายาเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวานโนจา โภคังวุธิจยสวานสาตาวาสาจะอายุจา ชีวเสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ เอาทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อนจัดกันช่วยกันดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันแบ่งปันกันยังไงยังไงได้ก็แบ่งปันกันไปเด้อ